สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Tm thai gamer เนาะซึ่งวันนี้เราจะไปหา stronghold กันอย่างแรกเราต้องทำการปา Eye of Ender เพื่อทำการหา stronghold กันเนาะโอเคเราจะไปตีมังกรกันแล้วไป ลูกแรกจะแตกไหมเรามาลุ้นกันอย่าแตกนะอย่าแตกแตกไอสัตว์ โอเคแต่ว่าทำไมใต้น้ำมันมืดอะ มืดนี้เราจะมองเห็นไหมเนี่ยบางที stronghold อยู่ใต้น้ำอะเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดื่ม night vision ก่อนก็ได้ night vision ดื่ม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 โอเคมองเห็นใต้น้ำแล้วโอเค ต้องไปทางไหนอะเดี๋ยวเราลองปา Eye of Ender อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวหาจังหวะก่อน สนใจตากปลาหักพังตากปลาหักพัง <laughs> สนใจซากปลาหักพังไหมสนใจครับโอเคเดี๋ยวไปดูก่อน ไม่มีหีบโอเคงั้นก็เตรียมตัวขึ้นกันได้แล้วล่ะถ้าเกิดจะไม่มีหีบแบบเนี้ยโอเค มา มาลงทางนี้เนาะเดี๋ยวเราขุดลงไปเลยก็ได้โอเค ใช้พลั่วสุดโปรดของเราขุดลงไปเลย แล้วก็ night vision นี่ หาเลย โอเคเจอแล้วก่อนที่เราจะเจอเนี่ยเราได้วนเอา <laughs> วนเอาอะไรเราได้วนกลับไปเอาท็อตที่บ้านอีกรอบนึงนะเพราะว่าท็อตเราไม่มีอ่ะโอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันจะพอไหม ถ้าเกิดไม่พอก็ต้องวนกลับไปเอาที่บ้านอีกแหละโอเคเดี๋ยวปักท็อตก่อน โอเค ดูซิพอไหม ไม่พอขาด3อันโอเคต้องกลับไปเอาที่บ้านอุ้ยเกือบตกลาวาเมื่อกี้โอ้โห โอเคครบแล้วนะเดี๋ยวเราเอาของที่ไม่จำเป็นหรือเอาของที่จำเป็นมาก่อนโอเค น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเคไม่มีอะไรหรอก หรือว่ามีแฮะโอเคมีเอาบล็อกอะไรไปก็ได้ด้วยเนาะเพื่อต่อขึ้นเสา obsidian โอเค แล้วก็ลงไปกันเลยวู้ฮู้ โอเค เข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยคือการยิง End Crystal ลงเสาเนาะ คริสตัลอะไรคริสตัลเนี่ย ซึ่งฝีมือการยิงธนูของเราก็ใช่ว่าจะได้เรื่องนะโอเคแตกไปแล้วเสาหนึ่งเหลืออีกเสาหนึ่งอะไรเหลืออีกหลายเสาเลยเนาะเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนทำเสร็จแล้วดีกว่า อันนี้เราต้องต่อบล็อกขึ้นมาเนาะเพื่อทำการทำลาย End Crystal โอเค ครบทุกเสาแล้วจากการฆ่ามังกรฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันโอเค ตีเลยเนาะตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็น่าจะตายเองแหละเพราะดาบเรา enchant sharpness ระดับสูง อย่าไปอยู่ใกล้ปากมังกรเดี๋ยวเห็นไหมมันจะพ่นน้ำลายใส่โอเค เราก็อยู่ข้างหลังมันเนาะโอเคเขาบินแล้วแล้วก็เอาธนูตอดได้นะแต่ฝีมือการเล็งธนูของเราอ่ะมันอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เรื่องอ่ะ ว่าตอดไปก็ไม่โดนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขามาจอดเลยก็ได้ ตีเข้าไปตีเข้าไป ตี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  เออ ตายเรียบร้อย โอเค ต่อไปเราก็ซ่อมขวานเลยเนาะ เราจะใส่เวลจากมังกรเนี่ยทำการซ่อมขวานเพราะตอนนี้ขวานเรามัน เน่ามาก โอเค โอ้ได้เวลเยอะนะเนี่ย เหมือนมันไม่ reload เวลแฮะ เท่าที่เห็นนะ โอ้ ได้เยอะนะ ได้เยอะ โอเค เดี๋ยวเราไป End City กันเลยดีกว่าเนาะ มาถึง End City แห่งแรกแล้วก็ยิงเนาะ ก็จะถึงแม่งก็ไกลมากๆเลยเนี่ย ก็จะถึงเนาะ โอเค ยิง shulker เลย เขาอยู่บนนั้น เขา warp ลงมาละ เอ้า เผยมองหน้า Enderman เฉย โอ้ย อย่านายอย่ามายุ่งกับเราเลย เราจะตี shulker ไม่ไล่แล้วนะ ไล่แล้วนะ ออกไปไกลๆนู่น โอเค เข้าไปตีใกล้ๆก็ได้ ทึบ โอ้โห ทึบ โอเค เดี๋ยวจากกันไปเรื่อยนะ เจอ End City แห่งที่2แล้วอยู่ตรงนู้นนี่เอง โอเค เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยเนาะ โอ้โห ของเยอะมาก ของดีๆอย่างนั้นเลยอะ โอเค เดี๋ยวเก็บไปเยอะๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า วันนี้คือเราไม่ได้ปีกอะโคตรเสียดายเลย เพราะว่า End City อะ มันไม่มีอันไหนมีเรือเลยอะ โอเค เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาหาปีกกันเนาะ โอเค อันนี้ก็กลับบ้านกันก่อนเลย